สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel yosita หกหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะ วันนี้โยก็มาทำคอนเทนต์ที่คิดว่าน้องๆพยาบาลหลายคนเนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ก็คือในหัวข้อเรื่องที่ว่าเป็นพยาบาลจบใหม่นะคะ เราจะเลือกทำงานที่แผนกไหนดี วันนี้โยก็จะมาพูดเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ละแผนกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงในรูปแบบของการทำงานแล้วก็รายได้เนี่ยมันได้เท่ากันไหมหรือว่ามันได้แตกต่างกันยังไงนะคะ วันนี้โยก็จะมาพูดในมุมมองของการทำงานในโรงพยาบาลของภาครัฐบาลนะคะ โดยการทำงานของภาครัฐอะค่ะมันก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะได้ทำงานที่ไหน อาจจะเป็นโรงพยาบาลจังหวัดนะคะ หรือว่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนอย่างที่โยอยู่ หรือว่าจะเป็นสถานีอนามัย หรือที่เรียกว่ารพสตนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูความแตกต่าง เราจะพูดถึงโรงพยาบาลใหญ่ก่อน โรงพยาบาลใหญ่นะคะ เขาก็จะมีแยกเป็นแผนกต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องฉุกเฉิน ไอ ซี ยู ห้องคลอด โอ พี ดี ที่ตรวจผู้ป่วยนอกนะคะ หรือว่าจะเป็นจิตเวช เพราะฉะนั้นความหลากหลายเนี่ยก็จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นคนส่วนมากที่ได้ทำงานในโรงพยาบาลใหญ่อะค่ะ เขาก็จะได้ทำการเวียนวอร์ดนะคะซะส่วนใหญ่ แต่ข้อแตกต่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่อะค่ะ มันก็จะแตกต่างกันที่ว่าถ้าเราทำงานในพยาบาลแผนก โอ พี ดี เนี่ย เราก็จะไม่ได้รับการขึ้นเวรนะคะ แต่ถ้าเราทำงานในแผนกแบบในวอร์ดหรือว่าใน อี อาร์ ในห้องคลอดเนี่ย มันก็จะต้องทำการขึ้นเวรใช่ไหม แบบที่โยเคยบอก มันจะมีเวรดึกเวรเช้าแล้วก็เวรบ่าย ใครที่ทำงานเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นนักศึกษาพยาบาลมาก่อนก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่าเวรพยาบาลอ่ะมันแบ่งเป็นสามกะ ก็คือเวรดึกจะเที่ยงคืนถึงแปดโมงครึ่ง เวรเช้าแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ แล้วก็เวรบ่ายสี่โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะอดหลับอดนอนนอนไม่ตรงเวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบเพราะว่าได้ใช้เวลาในช่วงกลางวัน แล้วก็ไปทำงานช่วงกลางคืน แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะได้ค่าเวรในการขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ขึ้น โอ พี ดี เนี่ยก็จะไม่ได้เงินในส่วนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของโรงพยาบาลภาคแบบเล็กลงมาหน่อยนะคะ นั่นก็คือโรงพยาบาลชุมชนค่ะ โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบบต้องต้องสู้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการแยกแผนกแบบชัดเจนว่าจะเป็น ไอ ซี อ๋อ ไอ ซี ยู เราจะส่งไปโรงพยาบาลแม่ใหญ่อยู่แล้วเนาะ เราจะไม่ได้แยกว่าเป็นวอร์ดศัลยกรรม วอร์ดอายุรกรรม เราจะแยกเป็นส่วนมากนะคะ จะแยกเป็นวอร์ดชายแล้วก็วอร์ดหญิง คนไข้เนี่ยก็จะถูกส่งแยกออกไปเลย ถ้าใครอยู่วอร์ดหญิงนะคะ ก็จะต้องรับคนไข้เยอะมาก เพราะว่าคนไข้หลังคลอดเนี่ยก็จะต้องไปที่นั่นด้วย อย่างที่โยอยู่นะคะ โยอยู่ห้องฉุกเฉินนะคะ แต่เป็นห้องฉุกเฉินที่ควบระหว่างห้องฉุกเฉินแล้วก็ห้องคลอด เพราะฉะนั้นถ้ามีเคสคลอดมาเมื่อไหร่ พยาบาลที่อยู่ห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะต้องทำการไปทำคลอดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นความที่แบบ ค่อนข้างหนักเพราะว่าเราจะต้องทำเป็นหลายๆอย่างนะคะ โดยการเป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินเนี่ยโยอาจจะยังไม่เคยเล่าให้ฟังเนาะว่ามันจะมีหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่นะคะมันก็จะแบ่งเป็น in charge เนาะคอยถ้าเวรบ่ายเนี่ยก็จะต้องคอยนั่งคอมเป็นฮอตด้วย ก็คือนั่งคีย์ประวัติคนไข้ต่างๆนานานะคะ เพราะว่าอย่างโรงพยาบาลโยก็ใช้ระบบ paperless แล้วนะคะ ไม่มีแบบ โน้ตอะไรต่างๆนานาเนาะก็จะทุกอย่างก็จะพิมพ์เข้าคอมไปเลย แล้วก็จะมี แอล อาร์ นะคะ ที่จะต้องไปดูเคสคลอดเวลาที่มีเคสคลอดมานะคะ แล้วก็มี refer ที่ต้องคอยไปรับผู้ป่วยตามบ้าน แล้วก็คอยนำส่งไปโรงพยาบาลใหญ่นะคะ แล้วก็มี ที อาร์ ก็คือการคัดแยกประเภทของผู้ป่วยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะช่วยๆกันซะส่วนใหญ่เนาะถ้ามีเคส แล้วก็พยาบาล โอ พี ดี นะคะ ส่วนมากของโยนะคะ เขาก็จะให้เป็นพี่ๆอาวุโสซะส่วนใหญ่นะคะ ที่ไปอยู่เด็กๆก็จะได้อยู่ตามวอร์ด ได้ขึ้นเวร ได้รับค่าเวรไปก่อนในช่วงแรกนะคะ ส่วนรพสตนะคะ อันนี้ก็คือ feel แบบว่าได้ใช้ชีวิตเลย ใครอยู่รพสตก็คือจะได้ขึ้นเวรเช้านะคะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีขึ้นเวรบ้างนะคะ แต่ว่าเขาก็จะไม่มีค่าเวร ก็จะหนักไปเรื่องของการทำเอกสาร แล้วก็การทำโครงการต่างๆนะคะ สำหรับน้องๆนะคะ ที่จะเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลเนี่ย ก็ให้แบบลองคิดๆดูนะคะ ว่าตัวเองแบบอยากทำงานแบบไหน ถ้าเขาให้เลือกได้นะคะ ถ้าอยากแบบขึ้นเวรเช้าลอยเช้าหน่อยก็อาจจะไป โอ พี ดี ก็ได้นะคะ ก็คือตรวจผู้ป่วยนอกเนาะ เช้าถึงเย็นก็กลับบ้านได้ อาจจะมีขึ้นเวรเสาร์อาทิตย์บ้างประปราย แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าใครเป็นสายแบบว่าโอ๊ยฉันอยากแบบได้แบบ money เยอะๆ ก็ขึ้นเวรควงเวรไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โยก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆพยาบาลจบใหม่นะคะ วันนี้โยก็ไปก่อนค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ